Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now. Now that
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบอยที่ปรึกษาฝ่ายขาย Toyota Empire สาขาบางบอนครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมกระบะ Hilux Revo ตัว Prerunner นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นคือตัว Entry เป็น Smart Cab เริ่มต้นที่ เจ็ดแสน บาทนะครับ ส่วนตัว Double Cab ตัวนี้เริ่มต้นที่ แปดแสน บาท ส่วนตัวนี้สีเงินนะครับจะเป็นราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาทครับ ส่วนเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวนี้กันเลยครับ ในตัว Prerunner ขับเคลื่อนสองล้อยกสูงรุ่น Entry เกียร์ธรรมดา มีทั้งแบบ Smart Cab และ Double Cab ในตัว Smart Cab ทางช่อง Carzone ได้มีการรีวิวไปแล้ว และวันนี้เราก็จะพาชมในตัว Double Cab กันแบบสั้นๆ ง่ายๆครับ มาเริ่มกันที่ภายนอกนะครับ ทางด้านหน้ากระจังหน้าสีดำและสีเทาเมทัลลิก ไฟหน้าเป็นโคม multi-reflector หลอดฮาโลเจน กระจกมองข้างโครเมียม ปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวครับ มือเปิดประตูโครเมียม บันไดข้างสีดำครับ กันชนหลังโครเมียม ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ฝาท้ายพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี กระบะภายในยาว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แบบ หก ก้าน ยางอะไหล่ล้อกระทะเหล็กขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ขนาดตัวรถนะครับยาว ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความยาวช่วงล้อ สามพันแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากพื้น สองร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตร ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกนกคู่ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง หลังเป็นแบบแหนบซ้อนครับ ระบบเบรกหน้าดิสมีครีบระบายความร้อน ระบบเบรกหลังดำครับ ระบบบังคับเลี้ยว rack pinion power ผ่อนแรง วงเลี้ยว หกจุดสี่ เมตร เครื่องยนต์แบบ สอง จี ดี เอฟ ที วี High แบบ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอช ซี วี เอ็น Turbo และระบบระบายความร้อน Turbo Intercooler ความจุกระบอกสูบ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กำลัง หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาทีครับ ภายในและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ภายในสีดำ เบาะผ้าคุณภาพสูง สีดำ เบาะหน้าขวาปรับได้ หก ทิศทาง หน้าซ้าย สี่ ทิศทาง ตรงกลางที่พักแขนบุผ้านุ่มพร้อมกล่องเก็บของครับ หลังเบาะมีกระเป๋าจิงโจ้และที่แขวนของหลังเบาะคู่หน้าครับ เบาะหลัง สาม ตำแหน่งพร้อมเข็มขัดนิรภัย แยกพับ หกสิบ สี่สิบ และตรงกลางที่พับเป็นที่วางแขนและขวดน้ำ ตัวเบาะพร้อมจุดยึดเบาะเด็ก ไอโซฟิก ครับ การตกแต่งแผงคอนโซลหน้าสีดำและแถบสีเงิน ช่องปรับอากาศสีดำและเมทัลลิกครับ แผงประตูข้างสีดำ พักแขนบุผ้า ตกแต่งมือเปิดด้านในโครเมียม มีที่บังแดดซ้ายขวา ซ้ายพร้อมกระจกแต่งหน้าตรงกลางมีที่เก็บแว่นตาและไฟส่องแผนที่สองดวง และไฟส่องเก๋งตรงกลาง มือจับขึ้นลงสี่ประตูรวมเจ็ดตำแหน่งครับ ระบบควบคุมแอร์แบบแมนนวล ปรับห้ารูปแบบพร้อมระบบไล่ฝ้ากระจกหน้าด้วยลมและหลังแบบขดลวดความร้อนกระจกหลัง ใต้แผงแอร์ช่องจ่ายไฟรูกลม สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และช่องวางของครับ เกียร์เป็นเกียร์แบบธรรมดา หก จังหวะพร้อมโหมดขับขี่เพื่อการประหยัด Eco Mode และเพิ่มสมรรถนะสูงด้วยโหมด Power Mode ครับ เบรกมือวัสดุเป็นยูริเทนครับ คอนโซลซ้ายมีช่องเก็บของและช่องรักษาความเย็น cool box ครับ จอเครื่องเสียงขนาด แปด นิ้ว จอสัมผัส มี Apple CarPlay เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีการเชื่อมต่อด้วยสาย ยู เอส บี การเชื่อมต่อบลูทูธรองรับโทรศัพท์ และโปรแกรม T-Connect by Toyota ครับ พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้าน พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และควบคุมจอแสดงผลข้อมูลขับขี่ เอ็ม ไอ ดี จอสีแบบ ที เอฟ ที และมีการแสดงผลความเร็วแบบตัวเลขดิจิตอลที่จอ เอ็ม ไอ ดี ครับ จอเรือนไมล์โดยรวมเรืองแสงสีขาว สว่างในตอนกลางวัน และลดแสงแยงตาในตอนกลางคืน เมื่อเปิดไฟหน้าครับ ข้อมูลในวิดีโอนี้จะเป็นการรีวิวเพื่อให้เห็นข้อมูลพอสมควร ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถอ่านได้ใต้สคริปต์หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ข้อความใต้วิดีโอนี้ครับ
ครับจบกันไปแล้วครับสำหรับการพาชมกระบะ Hilux Revo ตัว Prerunner นะครับตัว Entry เริ่มต้นราคาที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาท คือตัวเกียร์ธรรมดานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดการออกรถ ค่างวดเงินดาวน์หรือปรึกษาปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สาม สาม หก สี่ สาม หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็กดติดตามช่องคาโซนทางช่องคาโซนจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ทุกท่านได้ติดตามได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ